สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากคณะครุศาสตร์สาขาสังคมศึกษา วันนี้จะมานำเสนอโมเดลแม่น้ำวัยเยาว์หรือ Young Mantle ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศศิการลิลาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศศิวิมล สร้อยจำปาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปัญญาพรบุตรยวงศ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อศรีรัตน์ แต้ทองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธรรมรัตน์ ปัญญาน้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐนิชา สาธุการันค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายคุณดิษกร ขุนคงครับ
สวัสดีครับ นายธนโชติวงศ์อุ้ยครับ
สวัสดีครับ นายสุภกิจทิพย์นนท์ครับ
ก็จะมานำเสนอโมเดลแม่น้ำวัยเยาว์หรือ Young Mantle นะครับ เป็นแม่น้ำระยะแรกที่มีการก่อตัวเป็นธารน้ำเล็กๆ สายสั้นๆนะครับ เกิดจากการกัดเซาะของต้นน้ำ ร่องน้ำมีการกัดเซาะในแนวดิ่ง หุบเขามีลักษณะเป็นรูปตัววีท้องน้ำมักมีการขรุขระ มักพบเป็นแก่งหรือโตรกเขา นอกจากนี้ยังมีการพบแก่งหิน หลุมหิน แม่น้ำในวัยนี้นะครับ จะไม่พบในพื้นที่ราบลุ่ม จะพบในแนวสันเขาต่างๆครับ ลักษณะภูมิประเทศที่เกิดจากแม่น้ำวัยเยาว์นะครับ นั่นคือน้ำตกเป็นลักษณะภูมิประเทศที่เกิดจากการกัดเซาะของหินธารน้ำในวัยเยาว์นะครับ จนหินที่แข็งนะครับ เปลี่ยนสภาพไปเป็นหน้าผาชันของน้ำตกครับ พลังของน้ำที่ทำให้เกิดการกัดเซาะบริเวณท้องน้ำที่ตกลงมาแรงดันของน้ำกระแทกและกัดเซาะพื้นหินเบื้องล่างจนให้เกิดเป็นแอ่งหรือโพรงที่ฐานน้ำเรียกว่าแอ่งฐานน้ำตกหรือพลังพลูนะครับ
ต่อมาก็คือแก่งนะครับ แก่งเป็นลักษณะภูมิประเทศที่เกิดจากการกัดเซาะของธารน้ำวัยเยาว์นะครับ เนี่ยการกัดเซาะบริเวณท้องน้ำที่มีความแข็งของหินที่แตกต่างกัน ก็สังเกตได้จากตรงนี้นะฮะ ท้องน้ำส่วนที่แข็งแกร่งก็จะหลงหลงเหลืออยู่ ตรงนี้กลายเป็นโขดหินกระจัดกระจายอยู่ตามท้องน้ำครับ และในเมื่อฤดูแล้งนะครับ ระดับน้ำก็จะลดลงและจะปรากฏแก่งขึ้นมากมาย ถ้าโขดหินเหล่านี้มีขนาดใหญ่กีดขวางการไหลของกระแสน้ำก็จะทำให้เกิดกระแสน้ำไหลผ่านโขดหินเหล่านี้ เราจึงเรียกว่าแก่งน้ำตกครับ ครับ ต่อมาก็คือแก่งนะครับ แก่งเป็นลักษณะภูมิประเทศที่เกิดจากการกัดเซาะของธารน้ำในวัยเยาว์นะครับ กัดเซาะบริเวณท้องน้ำที่มีความแข็งของหินที่แตกต่างกันครับ ท้องน้ำส่วนที่แข็งแกร่งจะหลงเหลืออยู่ แล้วก็กลายเป็นโขดหินที่กระจายกระจายอยู่ตามท้องน้ำครับ แล้วในเมื่อฤดูแล้งน้ำก็จะลดลงก็จะปรากฏแก่งขึ้นมากมาย ถ้าโขดหินเหล่านี้มีขนาดใหญ่กีดขวางการไหลของกระแสน้ำอยู่ ก็จะทำให้เกิดกระแสน้ำไหลผ่านโขดหินเหล่านี้ครับ เราจึงเรียกว่าแก่งน้ำตกครับ
เขาเกิดจากการกัดเซาะของร่องน้ำกับธารเป็นลักษณะของหุบผาชัน ที่ลึกและแคบลักษณะคล้ายรูปตัววี เกิดจากกระบวนการกัดเซาะที่เป็นไปอย่างรวดเร็วและรุนแรงจากกระแสน้ำ มักเกิดในกรณีที่ ธารธารน้ำเดิมที่มีอยู่ก่อน ต่อมาเกิดการยกตัวของแผ่นดิน ธารน้ำจะจะยังคงรักษาร่องน้ำเดิมไว้ น้ำมีพลังแรงในการกัดเซาะแผ่นดินที่ยกตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และรุนแรง เช่น โกดธารที่อุทยานแห่งชาติออบหลวงจังหวัดเชียงใหม่ เป็นลักษณะภูมิประเทศที่มักเกิดในภูมิอากาศแห้งแล้ง ในเขตภูมิอากาศแห้งแล้งที่มีฝนตกเป็นบางครั้งคราว จะทำให้เกิดการกัดเซาะอย่างรุนแรงที่ทำให้หุบเขาเป็นทางของลำน้ำมีการขยายตัวออกกว้างขวาง และลำน้ำจะมีการกัดเซาะหุบผา และชันลึกลงไปมาก เช่น แกรนด์แคนยอนที่มีแม่น้ำโคโลราโดไหลผ่านที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ